สวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อมน
ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าพ่อมนนี่ฝันแล้วแม่นบอกคุณพ่อ
ฝันน่ะ
ฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝันว่าได้ขี่อันกกกล้วย
อืม
ขี่กกกล้วยหอ
ค่ะ
ไม่ขี่อัน ขี่ขี่ขี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยอันนั้นตัดต้นกล้วยบานนั้นต้นกล้วยมันสิผ้าหอว่าซั่นต้นกล้วยว่า ต้นกล้วยปากเป็นมัน หอเว้อไปมัน หอไปนั่นห้วยสิหยุดคือบ่หยุดว่ามันมันอัน มันอันนี้ไง มันสิหยุดคือบ่หยุดว่าซั่นนั่นบานนี่เขาเรียก อันขโลดบาน
ค่ะ
ขโลดอยากให้ก็กล้วยหยุด
อืม
มันผ้าหอบึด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 คือกันกับลมหัวกุดที่ปั่นเฮา
ค่ะ
หอ ปืดปืดปืดบูปลาบูลงไปน้ำตามทาง
อืม
เห็นป่ะ หอคือหออีดีนี่
ค่ะ
บานพี่พอดีพี่หอดเนี่ยเราจาน ห้วยพี่จันหอมาแนวไรเดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
จานเราว่า หอมาแนวไรวะท่านนั่น โอ้ยต้นกล้วยผ้าหอก็เป็นหนอนะ เพราะว่าใบมันมันเตยทางก้นปื้อปื้อปื้อ อันมันมันเปิดทาง
อืม
ปื้อปื้อหอจอดกึก เฮียนอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ถามเลยนะ เบิ้งเลขเรื่องก็กล้วยผ้าหอคนนะเออ
อืม
เบิ้งพอดีก็กล้วยมันก็ตั้งจึกนะ ตั้งจึกบานนะว่าเบิ้งเลขมันเบิ้งว่าสั่น
ค่ะ
เบิ้งเลขก็ว่ามันเป็นกระลาดห่อต้นกล้วย
โอ้
ก็ได้เบิ้งเบิ้งเลข
ค่ะ
เบิ้งเลขไอ้ เบิ้งข้างนั้นเบิ้งข้างนี่ มันเป็นอันนั้นนะ มันเป็นเลขสามตัว
เด็กตัวไรคุณพ่อ
มันเป็นเลขสามตัว เจ็ดแปดแปด เป็นเลขสามตัวเจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เออเจ็ดแปดแปด เป็นเลขสามตัว
อืม เลขสามตัวเจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด เป็นเลขสามตัว
โอ้
เจ็ดแปดแปด แต่ว่ามันเป็น สีเขียว
ตัวเลขเป็นสีเขียวบ่คะ
มันเป็น เออเป็นสีเขียวเป็นสีเขียว มันมองเป็นแดงเป็นเขียว
ค่ะ
เด็กเขียว
บานจังไดต่อในความฝัน
อย่างนี้ นั่นนะบานก็เลยเบิ้งเลขแล้วบานนี่ อาจารย์ว่านะเห็นบ่ว่าท่าน เห็นเห็นเห็นว่าท่านเจ็ด เจ็ดแปดแปดเด้อนี่ เห็นนั่นน่ะเดี๋ยวสิออกไปซองน้ำมันว่าบ่ดีเพิ่นว่าสิออกมาซองอันนั่นก็ได้หุ่นเมีย
ค่ะ อ
ก็ได้หุ่นเมียดีนดีนพลิกไปพลิกมานะพวกกล้วยมันดีนนานจะผ้าหออีก
ืม ค่ะ อืม
ขี่กกกล้วยหอว่าซั่น
จะผ้าหอ พวกกล้วยหอ
ค่ะ
อืม
มันจะผ้าหออีกก็ได้ดีนบานมันจะผ้าดีผ้าหอกลับคืนกลับมาบ้านมาเหียน
อืม ค่ะ
หอไป
ต้นกล้วยแน่เนอนคุณพ่อ
เออตัว
ต้นกล้วยพาเหาะ
เออ
โอ
กล้วยผ้าห้อ
ฝันแปลกๆเนาะค่ะท่าน
นะ นั่ง
ฝันบ่
ผู้ชม
คาบต้นกล้วยผ้าหอ
ฝันบ่ได้ขี่ต้นกล้วยว่าซั่น
ค่ะ ตัวเลขคุณพ่อก็ให้มาเจ็ดแปดแปดเนาะค่ะเจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
อายุของคุณพ่อจักปีเนาะ
หกสิบหกสิบสาม
หกสิบสาม
หกสิบสามปี
หกสิบสาม เต็มบ่คะหรือว่าย่างหกสิบสี่
เต็มพอดีนะเต็มเลย
เต็มหกสิบสามเนาะ
ว่าท่านว่าท่านเป็นยา
ค่ะ หกสิบสาม
เต็ม
ปีอายุของพ่อม่นค่ะ
หกสิบสามเต็มเปี้ย
เพราะว่าคุณพ่อฝันว่าได้ขี่ต้นกล้วยเนาะ ค่ะ แต่ว่าถ้าตีเอาจากฝันนี่ คุณพ่อสิให้ตัวใดเนาะ
นี่เอาจากฝันกันยังไงเจ็ดแปดแปด
โอ้เจ็ดเจ็ดแปดแปดนี่มันเห็นหรือตีจากฝันคะ
นานานะว่าอันอันทั้งฝันทั้งเห็นนี่นะ
เทิงฝันเทิงเห็นเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
บ่ต้องตียากเนาะครับนะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเขียนเป็นตัวเลขมาแล้วเอาตัวเลขนี่ละ
เออ มันมันเห็นเป็นตัวดิ
อืมคุณพ่อเห็นเป็นโตแล้วเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับบ่ต้องตีเพิ่มเติมเนาะ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากตีจากความฝันของพ่อมนก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บอก
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะ ที่พ่อมนบ่แพงแนวทางเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อมนครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อมนนี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ขี่ต้นกล้วยเพิ่นว่าค่ะ ต้นกล้วยนี่พาเหาะเพิ่นว่าเหาะเบิ่ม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 ลอยไปเลยเพิ่นว่าค่ะ ใบกล้วยนี่ตีถนนหนทางดังพึบพับพึบพับพึบพับเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ ไปแล้วจังไดจังไปจอด อยู่หน้าบ้านคนหูจักเพิ่นว่าค่ะ หน้าบ้านคนหูจักนี่ แล้วเจ้าของบ้านเพิ่นก็ฮ้องออกมาใส่เพิ่นว่าค่ะฮ้องออกมาใส่พ่อมนเนาะค่ะว่า เบิ่งเลขเบิ่งเพิ่นว่าค่ะ บอกพ่อมนให้เบิ่งเลขเนาะค่ะ เบิ่งเลขในต้นกล้วยเพิ่นว่าต้นกล้วยมันมาจอดนี่เบิ่งเลขเบิ่งเพิ่นว่าเลขตัวใดเพิ่นว่าค่ะพ่อมนนี่ก็หาเบิ่งเพิ่นว่าหาบ่เห็นแต่ว่า ต้นกล้วยนี่มีกระดาษห่ออยู่เพิ่นว่าค่ะห่อลำต้นมันพ่อมนนี่ก็เลยแกะกระดาษออกจากลำต้นเนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นว่าเห็นตัวเลขอยู่ในกระดาษเพิ่นว่าเป็นเลขสามตัวเพิ่นว่าตัวสีเขียวได้เพิ่นว่าเลขนี่ตัวสีเขียวเพิ่นว่าบ่แม่นตัวสีแดงเนาะค่ะ เลขสามตัวก็คือเจ็ดแปดแปดเพิ่นว่าค่ะเจ็ดแปดแปดเป็นเลขที่เห็นอยู่ในกระดาษที่ห่อต้นกล้วยเนาะค่ะ อายุของพ่อมนนี่หกสิบสามปีเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อมนนี่เป็นผู้ที่ขี่ต้นกล้วยเนาะค่ะ แล้วก็ได้เหาะพร้อมเนาะค่ะ อายุพ่อมนก็ติดไว้นำค่ะหกสิบสามปีเนาะค่ะ เลขที่พ่อมนให้มาเจ็ดแปดแปดกับหกสามเนาะค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำในเด้อค่ะ เลขสามตัวเนาะค่ะ ตัดกับหมุนนำแนกันไว้ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ